โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ Beta Build สองนะครับใน ศูนย์จุดห้า Build สองนั่นเองนะฮะก็ วันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ จะมา <coughs> ให้ดูเอ่อ อะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ลิฟต์นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูจะให้ดูลิฟต์นะฮะลิฟต์ใน Minecraft นั่นเองนะฮะ ก็ นะฮะก็ ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ครับ โอเคก็มาดูลิฟต์ของผมกันเลยครับ กากมากกี่ชั้นเองครับ โอเคครับ นี่ครับลักษณะของลิฟต์ของเรานะครับ นะครับ ปรับให้มันหายเลยครับ โอ้ ดูครับลิฟต์นะฮะกากมากครับ ดูนะครับ ชึบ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 นะฮะขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ทำได้แค่นี้แหละครับ โอเคครับก็ นะฮะก็ลิฟต์นี่กากมาก นะฮะ เออเออเออ ชีวิตนี่ baby ชีวิตนี่ baby ค้างเกิดอาการค้างนิดนึงครับ แอปหน้าจอไม่ค่อยดีครับ แอปที่ผมใช้ก็คือ นะ ไอ ซี Recording นะครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ ก็ อยากให้แอปแอป เอ็ม ซี พี อี เอ็ม ซี พี อี นะครับ ใช้ได้ครับ อยากให้มันใช้ได้ครับ ถ้ามันใช้ได้ผมจะปล่อยให้ฝนตก หลังจากนั้นก็จะขึ้นไอ้มาม้าตัวนี้ นะครับ นะครับก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มาให้ดูลิฟต์เฉยๆครับโอเค ก็ เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือไม่ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับอย่าลืมนะครับคนติดตามตอนนี้ของผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็สองร้อยนะครับคนติดตามสองร้อย sub ผมก็จะทำกิจกรรมทันที กิจกรรมสุ่มนะฮะสุ่มผู้โชคดีนะฮะก็อีกสองร้อย sub เนี่ยเออร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วเนาะก็อีกนิดเดียวนะโอเคครับก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ